ดีค่ะที่มีบูธแบบนี้มีเชฟญี่ปุ่นค่ะหลายท่านเลยมาโชว์ทำปลาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอาหารหลากหลาย มีปลาใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ทานนะคะไม่เคยได้เห็นในโลตัสมาก่อน
ก็ดูคล้ายตลาดปลาญี่ปุ่นเลยค่ะ ก็มีเชฟมาแล่แล้วก็แบบมีคนตะโกนเรียกให้เราซื้อสินค้าค่ะ ก็เหมือนไปญี่ปุ่นเลย
รู้สึกมั่นใจในคุณภาพของสินค้าว่าโอ้เชฟญี่ปุ่นมาเองเนี่ยต้องได้ของดีแน่นอน แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คือแบบว่าน่าทานมากแล้วก็ของก็สดจริงๆเนี่ยค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้บริโภค หลังร่วมงานเทศกาลปลาฤดูใบไม้ร่วง ครั้งแรกในไทย ที่ CPF และอูโอริกิ ผู้นำอันดับหนึ่งในการจัดหาอาหารทะเลและปลาสดของญี่ปุ่นราว100 ปี ยกขบวนปลาสดพรีเมียม จากทั่วทุกมุมแดนอาทิตย์อุทัยให้คนไทยได้ลิ้มลอง ล่าสุด บริษัท CPF Global Food Solution จำกัดมหาชน หรือ CPF-GS ผู้จัดจำหน่ายอาหารสดและอาหารแปรรูปในกลุ่ม CPF ประเดิมธุรกิจ ร่วมทุนจัดตั้ง บริษัท CP โอริกิจำกัด กับอูโอริกินำเข้าปลาสดหลากหลายสายพันธุ์ จากตลาดปลาทั่วญี่ปุ่น มาให้คนไทยได้สัมผัสความอร่อย และสดใหม่ เหมือนบินไปญี่ปุ่น โดยมี CEO ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ พร้อมด้วยคุณมาซายุกิ ยามาดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ อูโอริกิ ร่วมลงนาม และมีคุณสุจริตมยลาภ กรรมการผู้จัดการ CPFGS ร่วมเป็นสักขีพยาน
พันธกิจหลักนะฮะของ CPFGS นะครับก็มองถึงผู้บริโภคเป็นหลัก เป็นจุดแรกเลยนะครับ และเราก็คำนึงถึงสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทางยูริกินะฮะแล้วเราก็รู้สึกถึงความประทับใจนะในการที่เขาเอาใจใส่ ดูแล แล้วก็สินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปลานะฮะแล้วก็อาหารทะเลอื่นๆเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง เป็นวัตถุดิบที่ดีนะฮะคัดเลือกมาอย่างดี แล้วที่สำคัญคือมีรสชาติที่อร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้ CPFGS เนี่ยสามารถนำสิ่งดีๆ จากทั่วโลกนะมาให้คนไทยได้ทดลองชิมดูนะฮะมาเข้าถึงวัฒนธรรมการกินแบบใหม่ของญี่ปุ่น โดยที่มีรสชาติความอร่อย เหมือนกับไปทานที่ญี่ปุ่นเลย นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของพันธมิตรที่ทาง CPFGS ได้สรรหามาเป็นพิเศษนะครับเพื่อคนไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเดินหน้าทำต่อเพิ่มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อผู้บริโภคชาวไทยนะครับ
ด้านคุณยามาดะกล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้เป็นความไว้เนื้อเชื่อใจของสองบริษัทชั้นนำในการส่งสินค้าอาหารทะเลสดจากญี่ปุ่นไปสู่ผู้บริโภคทั่วไทย เพื่อให้ได้ทานปลาสด สะอาด และอร่อย ควบคู่กับการเรียนรู้วัฒนธรรมการทานซูชิตามต้นฉบับ โดยเฉพาะมากุโระหรือทูน่าญี่ปุ่น ซึ่งบริษัทให้ความใส่ใจในการควบคุมอุณหภูมิตลอดกระบวนการผลิต รวมถึงการขนส่งจนถึงมือผู้บริโภค คนไทยจึงมั่นใจได้ว่าจะได้ทานปลาสดอย่างแท้จริง ซีพี-อูโอริกิ จัดจำหน่ายสินค้าอาหารทะเลสด แช่เย็น แช่แข็ง ซูชิ ซาซิมิ มากิ และเครื่องปรุงรสต่างๆ รวมถึงสินค้าแปรรูปจากอาหารทะเล โดยมีแผนเปิดสาขาแรกที่โลตัสสุขุมวิท 50 ในเดือนสิงหาคมนี้ และตั้งเป้าหมายมากกว่า 20 สาขาในปี 2567